รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์กิเลสต่างๆสิ่งใดมันล่วงมาแล้วสิ่งนั้นมันก็หมดไปแล้วจิตใจอย่าไปกังวล เรื่องราวอะไรมันยังอยู่อนาคตการข้างหน้าสิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึง ให้เราทุกดวงใจตั้งใจบริกรรมภาวนา เอาจิตใจเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ มีอยู่ในจิตในใจของเราทุกคนนี้ พระพุทธก็ให้รวมมาอยู่ในใจพระธรรมก็รวมอยู่ที่ใจพระอริยสงฆ์สาวกก็รวมเข้ามาอยู่ที่ใจ จิตใจของคนเรานั้น ไม่ใช่รูปร่างกายที่เรามองเห็นเป็นตัวตนนี้ จิตใจนั้นเป็นธาตุนามธรรมไม่มีรูปร่างสีสันฐานเหมือนคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย แต่เป็นดวงจิตดวงใจเรียกว่านามธรรมมีแต่ชื่อไม่มีรูป มาอยู่อาศัยในรูปประขันธ์รูปประขันธ์ร่างกายของคนเรานี่ เป็นเหมือนบ้านเรือนของใจ เหมือนบ้านเรือนคนเราอยู่ในโลกนี้มีคนเป็นเจ้าของ ในบ้านเรือนตึกรามนั้น ร่างกายของคนเราแต่ละบุคคลไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ก็ต้องมีดวงจิตเป็นเจ้าของจิตมาอาศัยอยู่ในเรือนร่างคือร่างกายของเราทุกคนนี่แหละ เวลาภาวนาท่านให้เอาจิตใจดวงผู้รู้ผู้ฟังธรรมอยู่ได้ยินเสียงอยู่นี่แหละมานึกมาเจริญภาวนา ได้แก่บริกรรมภาวนาพุทโธ เพื่อเป็นเครื่องมัดจิตใจให้หยุดให้อยู่ <coughs> ธรรมดาจิตใจนั้นจะเอาอย่างอื่นมามัดเหมือนเชือกปอเหล็กมามัดเหมือนเรามัดสัตว์มันไม่อยู่เราต้องเอาบริกรรมภาวนามามัด นึกน้อมในคุณพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธในใจมัดจิตมัดใจของเราให้สงบระงับตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจของเราให้ได้ ไม่ต้องปล่อยให้มันคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นจิตใจมีอยู่ภายในเราก็ภาวนาอยู่ภายในตัวภายในใจนี้ ให้ใจนี่นิ่ง เป็นดวงเดียวจะได้พบปะธรรมะของจริงแท้อันมันมีอยู่ในหัวใจ เดี๋ยวนี้ถ้าใจฟุ้งซ่านไปภายนอกแล้วไม่พบปะธรรมะของจริงของจริงมันมีอยู่ภายในตัวคนเราทุกๆคน คนคนหนึ่งก็มีดวงจิตดวงใจดวงผู้รู้ผู้ฟังธรรมอยู่นี่แหละ ดวงจิตดวงใจอันนี้อยู่ที่นี่เราก็ภาวนารวมเอาดวงจิตดวงใจอันนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นเยือกเย็นสบายลงไป อะไรอะไรที่ สังขารมารกิเลสมารมันปรุงแต่งคิดนึกไปนั้นอย่าได้ตามมันไปจง เลิกละอาการภายนอก มาทำความรู้สึกอยู่ให้ได้ทุกลมหายใจ และการภาวนานี้ จงระวังจิตใจของเราอย่าให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมจิต ยังจิตใจของเราให้ยิ้มแย้มแจ่มใสในธรรมปฏิบัติถ้าหากว่าทำใจให้มันลิบหลีลงไปประเดี๋ยวเดียวก็หลับ อันนี้แล้วว่าไม่ค่อยได้ผล ต้องทำใจของเราไม่ให้หลับไหลไป นั่นแหละว่านิวรณ์ทั้งห้า กามฉันพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาอันนี้เป็นนิวรณ์กั้นคุณงามความดี กั้นจิตกั้นใจไม่ให้ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าบังเกิดมีขึ้นในจิตใจเพราะนิวรณ์ทั้งห้ามันทับถม เวลาภาวนาท่านจึงให้มุ่งลงสู่ บริกรรมภาวนาคำว่าพุทโธก็ดีธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ทางนั้น แต่เมื่อเรานึกสิ่งใดก็ตั้งใจนึกตั้งใจเจริญอันพระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์ภาวนาอานาปาลมหายใจเข้าออกคือสมัยนั้นเรียกว่าพุทโธก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าก็กำลังภาวนาอยู่ พระองค์ภาวนาใต้ร่มไม้โพธิ์ นั่งขัดสมาธิใต้ร่มไม้โพธิ์พระองค์ตั้งสัจจยาธิษฐานลงไปว่าถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พระองค์ไม่ลุกจากที่นั่งนั้นเป็นอันขาด พระองค์ยอมตายในที่นั่งนั้นนั่นเองแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที จิตใจของพระองค์เอาจริงในคืนวันนั้นก็เรียกว่าคืนวันวิสาขบูชาเดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง พระองค์นั่งสมาธิภาวนากำหนดอนาปาลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือว่าเอาลมหายใจมัดจิตใจไม่ให้ไปทางอื่น ลมเข้าไปท่านก็มีสติระลึกว่านี่เป็นลมเข้าไป สูดลมเข้าไป เวลาลมออกมาท่านก็มีสติว่านี่เป็นลมออกมาจิตอย่าได้ไปหนีไปที่อื่นไม่ได้ ท่านเอาลมหายใจนี่เป็นบริกรรม ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้จิตใจผู้รู้ว่าลมอันลมนี้เป็นธาตุ ธาตุลมร่างกายของคนเรานี้ธาตุทั้งสี่ธาตุดินก็ที่เราเห็นเป็นก้อนเป็นตัวนี่แหละหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้เป็นธาตุดิน ธาตุน้ำก็ได้แก่น้ำเลือดน้ำเหลืองในกายในตัวเราทุกคนมีอะไรมาตำเข้าเลือดไหลออกมานั่นแหละคือว่าในตัวเรานี้ก็ธาตุน้ำ ธาตุไฟได้แก่ความอบอุ่นหรือได้แก่ความร้อน นี่เรียกว่าธาตุไฟก็ ร่างกายของเรานี่แหละธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุลมอันเห็นได้ง่ายๆก็คือว่าลมภายนอกก็พัดผ่านไปในพื้นโลกนี้อันลมภายในก็ได้แก่ลมหายใจ คนเราถ้ามีลมหายใจอยู่ก็ชื่อสว่าแสดงว่าคนคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายเหมือนเราทุกคนที่นั่งภาวนาบริกรรม ก็ชื่อว่ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ลมหายใจนี้จึงเป็นอุบายภาวนาท่านให้ชื่อว่าอานาปานุสติกรรมฐาน การกำหนดลมหายใจเข้าออกพระพุทธเจ้านั้นท่านกำหนดจนไม่ให้จิตใจไปที่อื่นให้จิตใจรวมเข้ามาสงบเข้ามาทุกลมเข้าทุกลมออกพระองค์ มีสติเป็นสติปัฏฐานเรียกว่าเป็นมหาสติเรียกว่าสติใหญ่สติล่อไปหมดไม่ให้จิตใจไปที่อื่น จิตใจพระองค์ก็รวมลงเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเป็นคณิกะสมาธิสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุด ในคืนวันนั้นเองพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และกิเลสราคะโทสะโมหะตัดเด็ดขาดพร้อมทางวาสนา เป็นธรรมเนียมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ ช่วยโปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายตลอดมาจนถึง45 พรรษาหรือว่า45 ปี อายุของพระองค์ก็ถึง80 ปีบริบูรณ์เป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลายรูปนามมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาย่อมมีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมดับไป พระองค์ก็ดับขันเข้าสู่นฤพานไปแต่ได้ ให้ศาสนาของพระองค์ อยู่ในโลกโปรดเวไนยสัตว์ไปอีกเรียกว่าทำ 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระองค์ทรงตรัสนั้น ให้โยในโลกในพุทธศาสนาไปจนถึง 5,000 ปีนับจากพระพุทธเจ้านิพพานมา ที่เราเรียกว่าพุทธศักราช 2,529 ปีนั้นเรียกว่าหากระพึ่งล่วงไป 2,000 กว่าปี ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็ว่าได้เราเกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลไม่ได้เห็นองค์พระพุทธเจ้าก็ได้เห็นพระพุทธรูปพระสถูปพระเจดีย์ ได้เห็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรนักบวชชีพราหมณ์ในทางพุทธศาสนาก็คือว่าบวชอุทิศถวายพระพุทธเจ้า บวชภาวนาละกิเลสแม้ญาติโยมยังไม่ได้บวชเรียนก็ตามแต่ว่าใน โดย ทางแล้วก็คือว่า เราเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระพุทธเจ้าเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระธรรมเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระสงฆ์ เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาประเทศของเราประเทศไทยจึงนับถือศาสนาพุทธนี้เป็นศาสนาประจำชาติ เราทุกคนก็ได้เกิดมาในประเทศชาติบ้านเมืองไทยนับว่าเป็นคนมีบุญวาสนาพอสมควรเราต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ให้ได้ต่อไปคือว่าในวันหนึ่งหนึ่งคืนหนึ่งหนึ่งก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั้น ให้ตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องกราบพระไหว้พระทำวัดสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิภาวนานั่งขัดสมาธิทำใจให้สงบตั้งมั่น ให้ตั้งใจทำทุกคืนทุกคืนตราบใดยังมีชีวิตลมหายใจอยู่เราจะตั้งใจปฏิบัติอย่างนี้เรื่อยไป เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีของเราให้แก่กล้าขึ้นถ้าบารมียังไม่แก่เราทำเรื่อยไปปฏิบัติเรื่อยไปมันก็แก่ขึ้นไปเอง ถ้าบารมีนั้นแก่กล้าสามารถอาหารภาวนาพุทโธในใจไม่ท้อถอย จิตใจของเราก็จะสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเมื่อใจตั้งมั่นแล้วก็จะ มองเห็นในใจนั่นแหละ ว่ารูปนามคนเรากายใจนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดมาทีแรกเป็นอย่างหนึ่งต่อมาก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไป จนเป็นคนแก่คนชราทีนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปเป็นธรรมดาของธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ผลสุดท้ายก็หมดลมหายใจที่เราเรียกว่าคนตายไป อันนั้นเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่ง การภาวนานี้เรียกว่าก่อนที่เรายังไม่ตายนี่แหละเป็นโอกาสอันดีที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าทำใจให้เสื่อมถอย จงทำใจให้ลำลึกอยู่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายเป็นที่พึ่งของเรา เราได้ที่พึ่งอันประเสริฐคือพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งทางใจพระธรรมเป็นที่พึ่งทางใจพระอริยสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งทางใจ ใจเราก็ให้มีสติเหมือนพระพุทธเจ้าภาวนาใต้ล้มไม่โพพระพุทธเจ้าไม่ได้ขาดสติ พระองค์ภาวนาจนตัดกิเลสความโกรธโลภหลงหมดไปไม่มีในใจของพระองค์คนเรานั้นเรียกว่าตัดไม่ขาดวางไม่ลง ไม่รู้จักปล่อยวางก็เลยยึดเอาถือเอาว่าตัวเราของเราร่างกายของเราจิตใจของเราอะไรต่อมีอะไรยึดไปตั้งนั้น ไม่รู้จักปล่อยวางเวลาเราภาวนาอย่ารวมใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวแล้วก็เรียกว่าปล่อยวางออกไปความโกรธก็ไม่ให้อยู่ในตัวในใจความโลภความอยากได้ในใจก็ไม่ให้อยู่ ปล่อยละออกไปให้มันหมดใสให้ใจใสสะอาดใจไม่โกรธให้ใคร ถ้ามันโกรธมาแล้วอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนกันมาแล้วก็ตาม เราภาวนานั้นเรียกว่าละความโกรธความอิจฉาตาร้อนออกจากจิตใจของเราไม่ให้ใจมันขุ่นข้องหมองใจด้วยความโกรธ อันความโลภคือโลภะจิตเนี่ยความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดก็เลิกละออกไปโดยลำดับในสมาธิภาวนานี้แหละ เมื่อเราทำอยู่ทำเรื่อยไปไม่ทอดทุละกิเลสอันใดที่มันมีอยู่มันก็ค่อยหลุดไปหมดไปสิ้นไปตามกำลังที่เราปฏิบัติบูชาอยู่นี้ เหตุนั้นการปฏิบัติบูชาในทางพุทธศาสนานี้จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนทุกดวงใจจะต้องประกอบกระทำเพราะว่าทางนี้เป็นทาง ที่พึ่งภายในแล้วจะได้ติดตามไปในจิตใจของเราทุกคนด้วยส่วนอื่นนั้นเรียกว่าเอาไปไม่ได้ ร่างกายสังขารที่จิตใจคนเรามายึดนักยึดหนาว่าเป็นตัวของเราตาของเราหูของเรามือเท้าร่างกายเป็นของเราอันนี้ เอาไปไม่ได้หมดลมหายใจเมื่อใดก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เรียกว่าเอาไม่ได้ เอาพุทโธคุณพระพุทธเจ้ามัดจิตใจให้อยู่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวผ่องใสสะอาดในใจเรียกว่าความโกรธละทิ้งความโลภละทิ้งความหลง ความโลเลในใจของตัวอย่างใดเปลี่ยนทิ้งละทิ้งเอาจิตใจดวงที่มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ ใจนั้นคือว่ามันมีอยู่แล้วแต่เป็นใจหลงใจไม่รู้ใจไม่ภาวนา มาภาวนาแล้วให้ใจรู้ให้ใจทำให้แจ้ง ให้ใจใสสะอาดไม่โกรธให้คนให้สัตว์ไม่อิจฉาตาร้อนภัยมีความมุ่งหวังให้คนสัตว์โลกทั้งหลาย มีความสุขกายสบายใจจิตใจของเราก็ให้ใส เหมือนดวงแก้วมณีโชติ ใจใสใจสะอาดใจลำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่เนืองนิดติดต่อไปนั้นเป็นความสุขจิตสุขใจเป็นความเจริญ ในทางพุทธศาสนาให้เราท่องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติไปฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติรักษาศีลแล้วก็ปฏิบัติ ภาวนาทำบุญทำทานแล้วก็ปฏิบัติรักษาศีลภาวนา ชำระแก้ไขจิตใจของตัวเองให้เกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญในศีลในทานในภาวนา จิตใจที่ลำลึกอยู่ในคุณงามความดีอย่างนี้ตลอดเวลาท่านว่าเป็นบุญเป็นกุศล ชีวิตของคนเราที่เกิดมาได้ไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมปฏิบัติบูชานี้คือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ไม่มีบุญกุศลอันใดยิ่งใหญ่ไปกว่าจึงให้พากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้าย ถ้าชีวิตของเรายังมีอยู่เราจะไม่ท้อถอยเราจะไม่ถอยความเพียรเพียรพยายามไปเรื่อยไป เวลาความทุกข์ความเดือดร้อนอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายและจิตใจอันใดก็ตามท่านว่าอย่าไปทำใจให้วุ่นวายจงทำใจให้สงบระงับเยือกเย็นสบาย เมื่อมีความทุกข์ไม่ต้องบ่นให้อดเอาทนเอาผลที่สุดมันก็พ้นไปเองเลิกไปเองละไปเองเพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกเหล่านี้ โลกนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลธาตุสี่ขันธ์ห้า จนกระทั่งถึงโลกที่เราว่า โลกทั้งปวงก็มีความไม่เที่ยง มีความเป็นทุกข์มีความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดเรามีชีวิตอยู่ก็มาหลงยึดหลงถือว่าร่างกายสังขารเป็นของเรา แต่เมื่อลงท้ายที่สุดร่างกายของเรานี่แหละมันไม่ใช่ของเรามันแก่เป็นชราภาพเจ็บไข้ได้ป่วยผลที่สุด เมื่อโยไม่ได้ก็เรียกว่าแตกดับไปมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้ เมื่อผู้ปฏิบัติมารู้จักรู้แจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเหล่านี้มันเป็นโลกที่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้แหละ แต่จิตใจภาวนาของเราไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงไปที่ไหนดวงใจผู้รู้อยู่ที่ไหนก็ให้เพียรเพ่งลงไปสู่จิตใจดวงนี้ รักษาจิตใจดวงนี้ให้ได้สงบระงับลงไปภายในเรียกว่าเป็นเชือกมัดอนาปาลมหายใจเข้าออกเป็นเชือกมัดเชือกมัดคืออนาปาลมหายใจนี้ดีวิเศษพระพุทธเจ้าจะละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปได้ <coughs> ก็ด้วยการภาวนาอานาปาลมหายใจเราทุกคนก็มีลมหายใจเข้าออกอยู่ทุกขณะทุกเวลา ขณะใดที่ลมไม่มีนั่นแหละเรียกว่าตายถ้าลมยังมีอยู่มันไม่ตาย ต้องภาวนาอยู่ในตัวในใจนี่แหละ เอาจนจิตใจดวงนี้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้ละรู้ถอนรู้ปล่อยรู้วางรู้ไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตน เป็นผู้ทำความเพียรภาวนาไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรมันแตกไปดับไปก็อย่าได้หวั่นไหว ยังจิตใจของตนของตนให้ผ่องใส สะอาดทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ท่านเรียกว่าภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนา การภาวนานี้ได้บุญตลอดไม่เลือกเวลา ไม่เหมือนการทำทานการกุศลอื่นๆเพราะว่าการภาวนานี้ นึกได้เจริญได้นั่งอยู่ก็นึกภาวนาพุทโธในใจได้ ยืนอยู่ก็ภาวนานึกพุทโธในใจได้ เดินไปไหนมาไหนไปรถไปลาก็ภาวนาเรื่อยไปไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านไปที่อื่น ดวงจิตดวงใจดวงผู้รู้อยู่ที่ไหนก็ให้ใจเรามาสงบระงับอยู่ที่กายที่วาจาที่ดวงจิตดวงใจ อันความเกียจค้านท้อถอยในใจของเราไม่ให้มีให้มีแต่ความหมั่นความขยันความต้อย ความเพียรความหมั่นความขยันให้มีอยู่ในใจของเราทุกคนหรือว่าในใจของเราให้มีความอดความทนขันติความอดทน เมื่อเรามีความอดความทนในใจเพียงพอได้เต็มที่เมื่อใดความรู้จักรู้แจ้งรู้จริงก็ย่อมบังเกิดมีขึ้น ในตัวของเรานั่นเองมรรคผลนิพพานไม่ใช่อยู่ท้องฟ้าอากาศหากมีอยู่ใน จิตใจของเราทุกคนจิตใจของเราทุกคนนั่นแหละถ้ามันปฏิบัติรักษาภาวนา ไม่ปล่อยปละละเลยจิตใจดวงนี้จะผ่องใสสะอาด เป็นจิตใจดีงามเป็นจิตใจไม่มีความโกรธเป็นจิตใจไม่มีความโลภะ ความโลภเป็นจิตใจไม่มีความหลงจะอยู่จะไปที่ไหนก็มีจิตใจที่ไม่ลุ่มหลงมัวละมัวเมาเป็นเครื่องอยู่ อันนี้เป็นธรรมะในทางพุทธศาสนาเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนี
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธัมมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลัง